บทสาธยายธรรม เรื่อง ทุติยทศพลสูตร พระธรรมวินัยเปรียบประดุจน้ำทิพย์อันประณีต และการบรรลุธรรมอันเลิศต้องอาศัยความเพียรอันเลิศ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต ทศพลวรรค เจริญพรสาธุชนผู้ไม่ประมาทในการปรารภความเพียรทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาต่อเนื่องจากพระสูตรที่แล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ทรงกระตุ้นเตือนและให้กำลังใจแก่เหล่าภิกษุให้ตั้งมั่นอยู่ในความเพียรพยายาม เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดแห่งพรหมจรรย์ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุติยทศพลสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ทุติยะ แปลว่าที่สอง และทศปละ แปลว่ากำลัง10ประการ เมื่อรวมกันแล้ว ทุติยทศพลสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยกำลัง10ประการ สูตรที่สอง หัวใจของพระสูตรนี้คือ การประกาศถึงคุณค่าอันสูงสุดของการบวชในพระธรรมวินัย และการกระตุ้นเตือนให้ปรารภความเพียรอย่างถึงที่สุด โดยทรงแสดงให้เห็นว่า พระธรรมวินัยนี้เป็นของที่ตรัสไว้ดีแล้ว เปิดเผยและปราศจากปมด้อยใดๆ และพรหมจรรย์นี้ก็เปรียบประดุจน้ำทิพย์อันประณีตที่ควรดื่มกิน ในขณะที่พระศาสดายังทรงพระชนชีพอยู่ และได้ทรงตั้งปณิธานอันสูงสุดไว้ว่า ตราบใดที่ยังไม่บรรลุถึงสิ่งที่ควรบรรลุด้วยความเพียรของบุรุษ ตราบนั้นจะไม่มีการหยุดพักความเพียร เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงถึงพระพุทธานุภาพของพระองค์ที่ทรงประกอบด้วยทศพลญาณและเวสารัชญาณสี่ และได้ทรงแสดงถึงการหมุนพรหมจักร คือการแสดงความเกิดและความดับของขันธ์ห้าและปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมีเนื้อหาเหมือนกันกับในทศพลสูตรแรกทุกประการ จากนั้นพระองค์ได้ตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้วอย่างนี้ เป็นธรรมที่ตื้น เปิดเผย ประกาศไว้ดีแล้ว และปราศจากปมด้อยใดๆ ในธรรมที่เรากล่าวไว้ดีแล้วเช่นนี้ ย่อมเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาออกบวช จะพึงปรารภความเพียรว่า หนัง เอ็น และกระดูกจงเหลืออยู่เถิด เนื้อและเลือดในสรีระจงเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้ว การหยุดพักความเพียรจักไม่มีเลย พระดำรัสนี้คือการตั้งปณิธานแห่งความเพียรอันสูงสุด ที่ภิกษุทุกรูปพึงยึดถือเป็นแบบอย่าง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย คนเกียจคร้านย่อมอยู่เป็นทุกข์ และคนอยู่ด้วยบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย และย่อมทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้เสื่อมไป ส่วนผู้ที่ปรารภความเพียรย่อมอยู่เป็นสุข ปราศจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย และย่อมทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้บริบูรณ์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย การบรรลุถึงสิ่งที่เลิศย่อมไม่มีได้ด้วยสิ่งที่เลวทราม แต่การบรรลุถึงสิ่งที่เลิศย่อมมีได้ด้วยสิ่งที่เลิศ ดูกระภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้เปรียบประดุจน้ำทิพย์อันประณีต และพระศาสดาก็ประทับอยู่ต่อหน้าแล้ว และในท้ายที่สุด พระองค์ได้ทรงกระตุ้นเตือนให้เหล่าภิกษุปรารภความเพียร เพื่อให้การบวชของตนไม่เป็นหมัน และเพื่อให้อามิสทานที่ได้รับจากทายกทยิกา มีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ และทรงสรุปด้วยการให้พิจารณาถึงประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน และประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ว่าล้วนสำเร็จได้ด้วยความไม่ประมาท ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีความเพียรที่ไม่ย่อท้อ ขอให้เราจงระลึกไว้เสมอว่า หนทางแห่งความสำเร็จนั้นไม่มีทางลัด และผลอันเลิศย่อมเกิดจากเหตุอันเลิศเท่านั้น ขอให้เราจงมีความมุ่งมั่นและภาคเพียรในการสร้างสมคุณงามความดีอยู่เสมอ และจงอย่าได้ปล่อยให้โอกาสอันดีงามที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนานี้ ต้องสูญเปล่าไป เอวังก็มีด้วยประการฉนี้